สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องXOLUMขอนำเสนอข้อมูลและประวัติของรถที่ได้ปรากฏในอนิเมะเรื่อง MF Ghost และรถที่เราจะไปกล่าวถึงในวันนี้ก็คือ TOYOTA GT 86 รถสุดเท่ที่พระเอกของเรื่องอย่างคาตานาริ คานาตะเป็นคนขับนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาด้านใน หากคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องXOLUMหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการ support ให้ช่องผมเติบโต จะได้มีคอนเทนต์มาให้ชมเรื่อยๆกันเลย เอาละไปรับชมกันเลยครับ Toyota 86 หรือ GT 86 เป็นผลของความร่วมมือระหว่าง Toyota และ Subaru ที่ต้องการพัฒนารถสปอร์ตคูเป้ขนาดเล็กขึ้นมาทำการตลาด โดยใช้ชื่อภายใต้แบรนด์ Subaru ว่า BRC ซึ่งเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์เดียวกันที่โตเกียว และทำการตลาดในอเมริกาเหนือ ด้วยชื่อยี่ห้อและรุ่นว่า Scion FRS ซึ่งรถทั้ง 3 รุ่นจะใช้แพลตฟอร์มและฮาร์ดแวร์ต่างๆร่วมกัน รวมถึงเครื่องยนต์ 4 สูบนอนจาก Subaru โดยจะแตกต่างกันบ้างในด้านรูปลักษณ์บางจุด ไอเดียในการสร้าง GT 86 เริ่มขึ้นในปี 2009 ด้วยการเปิดตัว FT 86 Concept เป็นครั้งแรกที่โตเกียว ตามด้วยรุ่น Pre-Production ที่เรียกว่า FT 86 2 Concept ในงาน 2011 Geneva Motor Show และด้วยจุดประสงค์ของบริษัทนะครับ ในการสร้างรถสปอร์ตสวยๆ ที่มีราคาไม่สูงมากนัก GT 86 จึงได้รับความสนใจจากคนรักความเร็วทั่วโลก รูปโฉมของ GT 86 ดูใกล้ความเป็นจริงมากกว่า FT 86 Concept โดยเฉพาะดีไซน์ของบั้นท้ายที่ดูคุ้นตา ไม่ดูรับอนาคตในแบบ concept car ในขณะที่ภายในห้องโดยสารจะพบแดชบอร์ดที่ได้รับการตกแต่งด้วยวัตถุคาร์บอนไฟเบอร์ มาพร้อมกับม่านวัดเรือนไมล์ขนาดใหญ่ รวมถึงจอแสดงผลขนาดใหญ่สำหรับชุดเครื่องเสียง และระบบนำทาง Roof Lighting เป็นสีดำทั้งหมด ชุดหนังเย็บตะเข็บสีแดง สวิตช์ควบคุมเป็นสไตล์ที่ใช้ในเครื่องบิน แป้นเหยียบอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ส่วนพวงมาลัยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 365 มิลลิเมตร ที่ถือได้ว่าเล็กที่สุดเท่าที่เคยใช้กับรถรุ่น production ของโตโยต้า มิติตัวถังของ GT 86 คือ ยาว 4,240 มิลลิเมตร กว้าง 1,775 มิลลิเมตร สูง 1,285 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อที่ 2,570 มิลลิเมตร ใต้ฝากระโปรงจะพบเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 4 สูบ ขนาดความจุ 2 ลิตร หรือที่เราเรียกกันนะครับว่า NA โดยตัวนี้นะครับ ได้รับการอัปเกรดด้วยระบบ D4S Direct Injection จาก Toyota ผลิตกำลังแรงม้าได้สูงสุด 197 แรงม้าที่ 7,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 205 นิวตันเมตร ที่ 6,600 รอบต่อนาที กล่องเกียร์ 6 สปีด จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มาพร้อมคันเกียร์แบบ short throw มีออปชั่นเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ที่สามารถควบคุมด้วย Paddle Shifter ซึ่งถูกติดตั้งอยู่บนพวงมาลัย โดยตัวกำลังจะถูกส่งไปขับเคลื่อนล้อหลังผ่านเฟืองท้าย หรือ Differential แบบ Limited Slip ทาง Toyota เพิ่มเติมว่า ระบบขับเคลื่อนและตำแหน่งของการขับขี่ ถูกออกแบบมาให้อยู่ต่ำและเยื้องมาทางด้านหลังมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้เกิดสมดุลที่ดีที่สุด โดยอ้างว่า GT 86 มีการกระจายน้ำหนักหน้าหลังที่ 53 ต่อ 47 ซึ่งรถสปอร์ตคูเป้รุ่นนี้มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำเพียง 475 มิลลิเมตรเท่านั้น สำหรับช่วงล่างของ GT 86 ระบบกันกระเทือนด้านหน้า จะเป็นแบบ MacPherson Strut ในขณะที่ด้านหลังเป็นแบบ Double Wishbone ส่วนล้ออัลลอยจะมีขนาดที่ 17 นิ้วสำหรับรุ่นมาตรฐาน แต่เป็นขนาด 18 นิ้วสำหรับเวอร์ชั่นญี่ปุ่น โดยมีการติดตั้งดิสเบรกเจาะรูระบายอากาศทุกล้อ นอกจากนั้นยังได้รับการติดตั้งด้วยระบบป้องกันล้อล็อก ABS และระบบควบคุมความเสถียรเลือกปรับได้อีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดของ TOYOTA GT 86 จากเรื่อง MF Ghost นะครับ คุณผู้ชมที่เป็นสายรถสายสปอร์ตนะครับถูกใจกันบ้างไหมเอ่ย หรือใครสนใจอนิเมะเรื่องนี้ และอยากรู้ข้อมูลของรถที่พระเอกขับนะครับ จุใจกันไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งครับผม อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ และถ้าใครนะครับไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ถ้าใครอยาก support ค่ากับข้าว ค่ากาแฟพวกผมนะครับ สามารถ donate กันได้เลยนะครับ กับทางช่องทาง Super Thanks มีมาให้ donate กันแล้วครับผม เอาละสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ